ตามสบายด้วยครับ
ครับผม
ผมเฮ็ดจะดูแล้วเครื่องเสียงเฮ็ด เกือบได้พันคนละ
ว้าว
ถึกปิดช่องเซ้ย
<laughs>
โอ้แปลกประหลาดดี แกล้งเฮานี่
วันเกิดวันเกิดน้องครับมื้อนี้
ให้เฮาเปิดช่องใหม่ได้บัดนี้
ซองอิหยังครับ
พ่อใหญ่ตี
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ตรีพ่อใหญ่ตรีแต่ก่อนเปิดอันช่องอันวรรณภาเศร้ากาฬสินธุ์เปิดเปิดช่อง้เครื่องเสียงเดี๋ยวนี้เปิดอัน
โอ เพิ่นมีรถแห่เยอะแยะเลยเด้ครับ
เปิดเปิดเปิดช่องอันพ่อใหญ่ตีบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดแต่แนวกินบัดนี้เปิดช่องใหม่ช่องเก่าถูกปิดไปไปไปด่านายกหลาย
บ่โหอันตรายตัวนี้สายรุนแรงตัวนี้ไปก่อนซั่นหยอกหยอกเดี๋ยวสนใจครับผม ขอบคุณครับผมที่มีรู้จัก
ไปอันเฮ็ดคลิปการเมืองหลายก็เลยถึงมิด
บ่อันตรายตัวนี้ บ่เป็นหยังหรอกครับผม
บ่บ่อันตรายดอกเฮาก็เว้าความจริง
แม่นครับ
เอาความจริงเอาความจริงมาเว้า
ธรรมดา ครับครับ
อันไหนบ่แม่นความจริงเฮาก็บ่เว้าดอก
เดี๋ยวเป็น แม่นครับผมเดี๋ยวดัง
แต่ว่าความความจริงเฮามันบ่ถูกใจเพิ่น
<laughs>
มันบ่ถูกใจเพิ่นน่ะนะความจริงน่ะ
โอ้มันกับมีอย่างนะต้มปลานิล ยำวุ้นเส้น ปลานิลเผาครับผมจัดเร็วนะ จัดเลยครับผม กินดังเดียว
เกิดเองเดียว
งานอิหยังครับนี่
อืม วันเกิดวันนี้เนี่ยเจ้าภาพ้
โอ โสดเจ้าครับเจ้าของวันเกิด
สวัสดีว่าเจ้าของ
โสดค่ะ
ไหน <laughs> มีผู้สาวงามหลายบออยู่นี่ เพียบเลยเด้อครับสาวผู้ไทย มันน้องแสง
ได้ยินเขารถตาย
ไปกินหลายหม่องเลยได้เบิดมือเลยมื้อนี้ได้ไป
ปลาเผาแบบเอาขี้ออกครับผมบ่ถือสูตรได้อผม
จาน จานอ่อนน่ะเมาล่ะเมาล่ะ
อืมนะ
เขาเจ้าอาจจะยานขมก็ได้ครับผมอาจจะดีก็กันก็ได้
เอาเอาบีออกก่อน
ครับ เอาจั่วมันๆเลยทีนี้ครับนี่
นวดจากการเลย
ว่า
ที่มึงแสบอยู่นั่นเป็นตะหวานเนี่ยบาง
ชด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 
แซ่บสุดครับผม
น้ำจิ้ม
ลินลินลิน
อืม โอ้น้ำจิ้มนัว
เย็บไปหาลักผักมาเย็บ หาลักผักมา <laughs> เออ
ครับผักก็
ลักผักขางวัดมา มานี่ครับนี่นี่ ลองน้ำหน่อยนี่ อันนี้เป็นตะแซ่บกว่าหมูผมว่าจะเปรี้ยวปากกว่าหมูเลยย้ำเสียงมันมุนนี่เป็นตะแซ่บเลยผมว่าเลย
นะ หมูสับพร้อม
ครับ นี่ไง นะลองมาทำกันครับเอาไว้ไว้แล้ว
อืม
มีหมึกด้วย
ครบทุกรสเลย
แซ่บมากเลย ชัวขัวใช้ไหมมันหอมดีมากเลย
เสื้อไผ่น่ะ
มีหมูสับความนี่ครับเนี่ย เป็นสมุนไพรบน
ไม่ยัง พี่จังไม่ม่วงเหรอ
ใบม่วงเลย
เนี่ย
แซ่บเหมือนกันครับ
ลองลองลอง
ส้มปลานิลผู้ไทยบ้านหนองแซงครับต้มสมแล้วสิใบสะม่วง
สูตร สูตรไทย
สูตรผู้ไทยครับผม
ก็ไทยกันยังก็เป็นชั่วโมง
แซ่บเลย
อืม
ไม่ต้องห่วงเลยแหละโล่งๆ ใส่กันนะใส่สมุนไพรอยู่ป่ะ
ไม่มีวะ
<laughs> เอาละครับวันที่นี้มาแล้วเสียงเพลง นี่ เตรียมของหวานรถนี่ โอ้ยสุดยอดครับผม อืม สมหวานเลย
อย่างนั้นบอกกัน
อืมแซ่บมาก จำเจียวครับที่นี่ อืม ยอดทั้งแซ่บแล้วคุณแม่มากเลย มองแซ่บครับผมมองระวังนี่เขาหนาว่าแซ่บสดหวาน แต่ผมว่ามองไหนบ่มีกลางหมดนั่นละแซ่บ เฮ้ย น้ำจิ้มแห้งเด็ดน้ำจิ้มผู้ไทยนี่ อืม ตัวมันมากเลย น้ำจิ้มแซ่บสุดยอดเลย เขาเอายกเผาแซ่บเลยครับไทย ยอมดับเลย แค่นี้ที่หนึ่งแล้วอยู่นี่ ลองจากปลาเผา เออยังมาที่หนึ่งอยู่ที่สองอันนี้ที่สอง ปลาเผาแซ่บกว่าหมูเลย ปั่นตลอดอยู่ข้าง เอาไหมเดี๋ยวครับ เออนี่ครับผม <laughs> มาหากันยกมาแต่ละขวดสองขวด นี่ครับต้องมองแซ่บสุดนี่
จริงๆนะมันมีเป็นหลัง
บอ
ขึ้นเบิดห่วงยกมันอ่ะ
เอือน น้ำจิ้มแซ่บจริงครับผม ต้องให้มันติด ขี้ด้วยนิดหน่อยครับผมหาทองมัน แซ่บ อือหือ กลับมาเลย มาครับมาเบิ่งมูมูกันมาผูกแขนกันครับผม อ๋อแต่คนสวยๆเลย
ดีค่ะ
ไฟมาไฟมา
เราก็กินหลาย
เอาครับ
ๆ ขอบคุณค่ะ
เออตรงก็มาผูกแขนนั่นนะ
เออหลวงตา
ถ่ายรูปให้แน่
ไอ้เก็บหลวงตาใส่
อยู่วัดค่ะเพื่อนถามหาอยู่
ว่า
ถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปไปเก็บแน่แหม เฮ้ย เสียเลี้ยงอ่ะ
โอ้ยไก่ย่างแห่งสีเด็ดได้ครับเนี่ย เมื่อกี้พลเฮ็ดน้ำจิ้มปลาเผาครับเมื่อกี้ ปลาเผาไหมครับ
ปลาเผาครับ
ครับพลเฮ็ดน้ำจิ้มพี่แซ่บครับเลย สุดยอดเลย แสดงว่าผมไม่รู้
ย่างก็ได้เดียว
ครับผม สาว สาวผู้ไทยครับผมสาวผู้ไทย เบิ่งในย่างที่แรกแล้วแบบ
ได้แต่การ
โอ้โหฮ้อนๆ อ่าครับจิ้มบ่
น้ำจิ้มในในการนี้
ต้องชิมรสชาติให้ก่อนเนาะ แต่แซ่บทุกอย่างนะครับยำอย่างนี้ครับผมน้ำจิ้มนี่ที่หนึ่งเลย สุดยอดต้มปลาก็สุดยอด แต่วันนี้ขอลองไก่ย่างก่อน อืม
ต้องอยากกินเค้กน้ำขอไหมลูกเห็นไหมนะขนมเค้กเยอะแยะเลยนะเป็นตาของบ้านใช่ปะ
แซ่บมากเลย
ซิปซิปก่อนพอดีเค้ก
เยอะเลยป่ะ สุดยอดเลยเหมือนแบบไก่ย่างภาคใต้ไปเลยนะเข้มข้นถึงเครื่อง อืมขอบคุณครับ มีกินพวกขมิ้นพวกพริกไทยยังครบดีหมดเลย แซ่บมาก ลองครับพ่อ
ห่อน
แซ่บพี่
เมื่อห่อนรู้ตัว
มะฮวนครับมะฮวน
ขออนุญาตใส่มือนะบ่ค่อยทำ
อ๋อแซ่บดีครับผม ถึงเครื่องดีดีเนาะ
โอ้โห ไม่เก่งอะไรกินไหน
เอาช้อนเอาแล้วครับแกะออก
นะ อืม
นั่นแหละ มันคือไก่แบบ วิเชียรเลยครับผม
ไก่ไก่ฮิวเช่น
อืมคล้ายๆวิเชียรเลยผมบอกเลยกินเครื่องเทศนี่ยังแบบ นะ แซ่บดี กับข้าวเหนียวซื้อก็จบเลยเมนูนี้
หอมมันดี
โอ้ยสุดยอด
ไก่
เบิ่งเค้กเยอะแยะเลย นะครับเป็นมามูเยอะครับผมมิตรภาพดี ต้องจะได้กินเค้กแล้วต้องจะได้ชิมเค้กแล้ว อืม สไตล์ผู้ไทยครับก็จะฟังไล่แห่กันอยู่นี่ เครื่องเสียงดีมากเลยแหละ
มันจะเป็นสันแต่ว่ามันจะไม่มีเนยคั่นกลางเห็นไหมมันจะเป็นสองชั้นแต่มันไม่มีเนยคั่นกลาง อันนี้มันมีเนยคั่นกลางมันบ่มีมันเป็นสองชั้นมันจะแซ่บ
แองควรไปสโมกให้เขาซ้ำประเทศนี้
จากละห้ากับสูงเก่งไว้จะพอ
โอ้โหสุดยอดเลยครับผมเนื้อสด
มีตามผมพี่
ๆสดๆเลยน้องกิฟจัดเองเลยเจ้าของวันเกิดสดมาก
ที่ห้าเดี๋ยว
เราซีคืออยู่เราซี เราซีเราซี เฮ้ยอันกินเบียร์คืออยู่ดอก กินเบียร์ครับอันเดอร์ใครกินเหล้าครับเราที ฮะ ไม่เราซีไม่
ได้
กินไม่ได้ ทางเลือกสองทางเลือก ไม่ได้กินเดือนเนาะ มันกินได้กินเอ้า
โอ
กิน้เป๊กเดียว
ยฝีมือครับแบบนี้
ยังมันจะออกทางเก่าเลยแม่
นี่ทีเด็ดเลย
นี่ มันตัดที่นี่นะกินเรามันที่นี่นะ
ต้นหอมครับหักหอมก่อน
ตัวหาย เซโบมครับเซโบม
แน่นอน
ไม่ผมกินข้าวโพดมึงอะนะ เอาเมื่อตอนเนี่ยเมื่อตอนไหมเอาแม่นเบิร์ดนี่เป็นเรือ
มาผมน้องๆน้องแซงครับวันนี้มาครับเจอกัน
มาเลยครับผม
อย่าฟ้ายังบ่ได้บอกห้ามึง
จองสี่แล้วครับค่าเขียง แหวกแก้วแล้วโอ้เมนูนี่ใครก็ต้องการ แต่พอคั่วสลัดเนี่ยบ่บ่หันตับที่แรกเนี่ยครับผมไว้กินสุดท้าย
มาเลยพี่พี่มาเลย
<laughs>
แม่บอกว่าอย่ากินเยอะ
อืมโอ้สุดยอดเลยครับผม
แม่บอกว่าอย่ากินเยอะ
<laughs>
นอนมาสัน
กินเบียร์ด้วย
นอนดูไป
ลืมเลยวะ
โดดนิ้วบอกเลยครับผมเมนูนี้
ข้าว
นี่ครับน้องๆชอบทุกคนเลยนะเนี่ย เมนูนี้
ชอบจริงๆเจ้าเอ๋
ครับผม
ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะว่าเช่นไร ชอบจริงๆเธอ
ต้องแบบนี้แหละครับบรรยากาศสุดๆเลย
รักจริงๆสาวเฮ้ยต้องพูดพันหรือเธอจริงเข้าใจ
แต่เราพ่อกับแม่เลยครับ คนครับคนอยู่เบื้องหลัง นี่ครับ สุดยอดเลยดูแลลูกๆงูลูกได้ทุกคนเลยครับมันหน่อยเลยครับนี่
ยังไง ไว
สุดยอดจริง
ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึง ได้โปรด
ของมากเลยพ่อครัวสุดยอด
ไปสนคน สามแจ็คเขาเอิญว่าสามสิบกี่ใบ
อืมเดี๋ยวซิมให้เบิ่งสักคำครับผม
นั่นบอก
ไปดูขีด
หั่นแบบลูกเต๋าเลยแหมสุดยอดเลย
เอาพัก
แสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะมีเงินอยู่สองสามบา
หอมมานะ
โอ้โห
ทพี่จึง
ตอนใหญ่เลยแบบ
ซื้อทองมามันไม่ควันตา
ไอผิดวะ
เบิ่งเนี่ยเนื้อดีมากเลยครับผมโอ้โหแจ่วเบิดเลย น้องเคยแซ่บมากครับผม หมอแซ่บมากเลย เนื้ออ่อนๆครับ นุ่ม
หัวสักลง
ๆมันเหนียวเลย
เอ้ย มาได้สักยัน
หัว
สักลง